โค
อันนี้ก็โกงไปห้าร้อย
โครงแพงแพงที่เขาได้หกมัน ป้ายพิมพ์แป๊บเดียว พอของปริ้นมาแป๊บเดียว
ใช่แต่ของเบียร์รอชาติอยู่เหมือนกันนะเบียร์รอชาติอยู่หนึ่งเหมือนกัน
แต่ก็ไอ้นี่โครงไม้นั่นแหละที่มันช้า
ผมเมตรห้า ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่
เมตรห้าก็อยู่ประมาณเนี้ย
เข้าไปข้างละยี่สิบเซนเลย ใช่ไหม
ประมาณ
จริงนะแต่พอมันเป็นร้านแบบเนี้ยพอมันเป็นร้านแบบเนี้ยพอมันเป็นอะไรตั้งให้มันเป็นกิจจลักษณะมันดูสวย
เออ ป้ายขึ้นหมดเลยหมดเลยนะ
เบียร์จะไม่ชอบเลยเวลาถ้าแบบสมมติถ้าเป็นร้านเนี้ยแล้วถ้าตั้งแบบส่งเดชอะ <laughs> เบียร์เบียร์ไม่เบียร์รู้สึกว่า
ทีแรกเฮียได้นั่งนั่งเก็บตังค์ทีเดียวเลยครับ
เบียร์ไม่โอเค
เออ
เป็นผืนยาวนะ
เฮียเนี่ยบอกว่าเอาตังค์มาเดี๋ยวเฮียจัดการให้
เออมันยาวๆทีเดียวเลยติดพร้อมกันเลย
เสมอไปเลย
เบียร์ต้องตั้งให้มันเป็นกิจจลักษณะไปเลยอะให้มันสวยไปเลย
ไอ้ไหนจัดของมึงคนนี้กูไม่ได้ทำของแล้ววันนี้
<laughs> จะมัวแต่เมาส์อยู่
เออ
สวัสดีเบียร์สวัสดีค่ะ
ขอบข้างบนขอบนี้ขอบนี้นี่นี่ขอบนี้ ต้องใช้ไขควง
องค์นี้ผมขอได้ไหมเฮีย
ต้องใช้ไขควง
คุณน้าขาแล้วตรงนี้เบียร์สามารถติดได้ไหมคะ
บางร้านอื่นหรือเปล่า
ไม่บางซีเราอยู่ในร้านเราเนี่ย เราอุตส่าห์กระเทิบมาอยู่ในร้านเราแล้วอะ
ไม่เอา
เราไม่เราเราไม่เราไม่กำ
ป้ายราคาเหรอ
ติดมุมนู้น
ติดมุมนู้น
จบ
คนมองไม่เห็นคนมองหน้า
เออ
ใจเย็นเราทีละป้าย
ไม่ขายยำแล้วเหรอคะใช่ค่ะขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
แกนแกนไปใส่ไป
ถามคุณแปดวันแล้วอีเรื่องขายยำเนี่ยค่ะ จะเมื่อขายยำมันเลย
บอกแล้วบอกเฮียบอกเจ๊ กูยอมไม่เยอะ
เฮียโคงนี้ผมเอาได้ไหม
ติดเองเปิดวันนี้แล้ววันติดหรือเปล่า
พอ พอเห็นป้ายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็นึกว่าเบียร์ขายก๋วยเตี๋ยวงั้นแหละ
ไม่ป้ายผมอาจจะ
ใครเราเอาป้ายนี้ขึ้นไปวัดนี่
ผมก็เลย
ที่อาจต้องโยก
ผมก็เลยปักทับคอยเฉย
เอาป้ายนี้วัดก่อนเดี๋ยว
เออ
นี่แทนอยู่
ได้ทุกคนเนี่ยเราพับมาไงแล้วก็เย็บเอา
อืม
ดึงเลย
ติดไป
ก็ก็ขึงเลยอ่ะเย็บเอาดึงให้ตึงแล้วก็เย็บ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 เอาครอบไป
บนตรงนี้เลยเออ
น่ารักโอ้ยเลิศพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
ติดหน่อยติดหน่อยติดหน่อย
โอ้ยน่ารักมากสามีค่ะ
ต้องถอดนี่ออก
ของใคร
ถอดถอดไอ้นี่ออก
<laughs> สามีของเบียร์ <laughs>
ถอดป้ายนี่ออกก่อน
เดี๋ยวโดนของใคร
ถอดโคมนี่ก่อน
พอดีเบียร์ก็เสือกวัดเบียร์ก็พอนะจุ่มบอกว่าสองเมตรเบียร์ก็สองเมตรเลย
อ่าไม่ใช่หรอ
แล้วมันบล็อกนี่มันสองเมตรไหมวะ
มันติดมิเตอร์เจ๊
ล็อก มันติดมิเตอร์ไง
เออแล้วให้มันง้างง้างออกมาหน่อยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวงานงานเบาถอดมิเตอร์ออก
ฮะ ถอดไปไว้ไหนอะ
โอ้ยอีห่ามึงนี่
ถอดมิเตอร์
มึงหลอกมิเตอร์กูเลยนะ
มิเตอร์ไง
ถอดมิเตอร์เจ้าของตลาดไม่ได้นะ อืม
ออกมาแล้วก็มีป้าย
เจ้าของตลาด
เอา
ถอดป้ายแล้วก็มาติด
เอาป้าย
นะ
ป้าย
ก๋วยเตี๋ยวขึ้นรถไปเลยนะไม่ต้องเอามาไว้ในตลาด
จุ๋ม แล้วคนถามเบียร์เหนื่อยมากว่าเจ๊เบียร์ขายก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เฮ้ยเรียนร้าน
ได้ทั้งวัน
เอ๊ะ
จนเป็น
เจ๊ผมเอาเองโครงเนี่ย
ร้านนี้เขาขอเนี่ยเขาเอาป้ายเขามาติดเอาป้ายเอาเอาแต่โครง
หาของเอาใช่ไหมได้
เออให้เขาไปตาให้เขาไปในในเขาก็ผัวหนุ่มเหมือนกัน
ได้ผมมาแล้ว
เออ
ผมผมเหล็กผมรู้เรื่องเธอไง
เหล็กก็เก็บไว้บ้าน
เหล็กก็เก็บไว้บ้านใครก็ใช้กรงเหล็กกันเออมันก็ได้
สั่งทำห้าร้อย
อุ้ยสวยงามพอดีเลยน่ารักมา
สั่งทำของเหล็กห้าร้อยด้วย
ก
ไม่
เอ้ยพอดีเลย
นี่นี่
ไอ้นี่ก็ไปเย็บติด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 นี่แหละ
แม่คุณแม่คุณหัว
เห็นไหม
เรียกเขาอิสลาม
แล้วก็เย็บติดเย็บติดติด
ชื่ออะไรก็ถามเข้าไปว่าเขาชื่ออะไรเรียกชื่ออย่าไปเรียกเขาแบบนั้น
เรียกว่าอะไรอะ
อิสลาม
อิสลาม เรียกว่าบัง
จุ่มนะจะเรียก
ต้องเรียกว่าบังบัง
จุ่มเรียกแขกจุ่มจะถามว่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน
บังคับเลยไง ไม่ออก
เรียกแขกได้ไหมเนี่ยเพราะบางคนก็ไม่ได้นะเหมือนฝรั่งก็ไม่เรียกฝรั่งไม่ชื่อแบบนั้น
ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่มีแม็กซ์นี่
สวย
ต้องถามเขาก่อน
อันนี้ไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะ
ไอ้ตะปูตะปูเนี่ยเห็นไหมไอ้บุญเล็กๆอ่ะตอกอยู่แล้ว
ไอ้ ป้า เนี่ยมันมีช่องอีกชิดชิดชิดตู้ได้เลยไม่งั้นเดี๋ยวมันบังไอ้นี่ชิดตู้เลย
เอาไม่
เออ
เออนั่นแหละชิดเลยนั่นแหละเลิศ
ชิดเลยชิดเลย
ไม่ใช่พอชิดแล้วเดี๋ยวจะยืนที่นี่ไม่ได้
อ๋อ
เนี่ยขาเนี่ยเอาออกมา
โอเคให้ทำยังไงก็ได้ให้ติดได้อะ <laughs> พออีเบียมาปุ๊บความเรื่องมากก็มา
ก็ถามแล้วอะ
ตอนแรกจะถอดนะอีเบียบอกอย่าเพิ่งความเข้าใจของเบียร์เบียร์คิดว่าป้ายมาจากกระเท่านี้
ลูกน้องเรามันก็ไม่เก่งด้วย อ๋อนึกว่าเข้ากัน
เสือกยาวกว่า
มันดัดให้ตรงแล้วก็งอขึ้นมาดีใจ
เฮ้ยอย่าพูดสิไปช่วย
แล้วพอไปร้าน
ผมได้จากคำพูดเจ๊
โอ้กูก็ทำได้นะไม่ต้องมาแข่งกูเลยไม่เก่ง
พอไปร้านถาดพอไปร้านถาดเขาก็บอกว่าแห้งประมาณห้าโมงเย็นกูบอกว่าเออพอดีแล้วกูว่ามันเนี้ยไม่ต้องขายแล้วห้าโมงเย็นมาตั้งห้าโมงเย็นขายหกโมงทุ่มหนึ่งขายใครดีเนี่ยเขาเอาหัวเชื้อไปหมดแล้วอ่ะ
วันครูวันพฤหัสเลิกงามยามดี
เบียร์ขายได้หมดแล้ววันไหนให้ของมันพร้อมเถอะเบียร์ขายได้หมดแล้วเบียร์ขายแต่สิบเอ็ดโมงนี่
ใช่มันต้องขายเร็ว
เบียร์ขายสิบเอ็ดโมงเลยเวลาคนเขาพักเที่ยงจะได้มาหาเบียร์ได้
ใช่เพราะร้านก๋วยเตี๋ยว
เราเก็บเร็ว
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านน้ำร้านข้าวขาย
ใช่เพราะว่าใช่เบียร์ขายสิบเอ็ดโมงเลยเห็นนี่ข้าวมันไก่มาแต่กี่โมงเนี่ย
ขายตั้งแต่เช้า
ข้าวมันไก่ขายกี่โมง
แปด
แปดโมงเช้ามึงขายใครวะ
นี่ไงเป็นคนไว้กินไง
จริงเหรอ
คนไปทำงานไง
จริงเหรอโอ้โหขายแม่งแปดโมงเลยเหรอ
เก้าโมงเก้าโมง
แปดโมงกูยังนั่งอยู่บ้านอยู่เลย
ไม่ผมออกมาเก้าโมงกว่าว่าจะมาขายนะ
แต่ยำมันขายเช้ามันก็ไม่ไหวมั้ยล่ะใครจะมานั่งกินยำอยู่ไหมก็ต้องมาประมาณช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงนี่แหละ
มาแล้วป้อมอุ้ย ป้อมมาแล้ว
จะขายเที่ยงก็ต้องตั้งแต่แปดโมงเก้าโมง
ไม่ของ
เตรียมของอะไรจะเสร็จนะ
แต่ของเบียร์มันมันคือมันเตรียมไปตั้งไปเรื่อยๆไง มาประมาณสิบโมงเนี่ยตั้งร้านได้แล้วสิบโมงก็ตั้งร้านไป
เดี๋ยวเที่ยงพวกงานเลิกงานเนี่ยพักเที่ยงพักเที่ยงไม่ใช่เลิกงานพักเที่ยง
สิบโมงก็ตั้งร้านสิบเอ็ดขายสิบเอ็ดโมงอย่างเงี้ย สิบเอ็ดโมงก็เริ่มขาย
หนุ่มๆทั้งนั้นเลยนะว่าเด็กเนี่ย
อืม
น้องเบียร์
จ้ะ
เบียร์ใช้เจ้าของเลยเหรอ
คะ
ใช้เจ้าของเลยเหรอ
นี่เบียร์ใครคะ สามารถใช้เจ้าของตลาดทำป้ายให้ได้
เออเจ้าของตลาดทำป้ายให้เลยโอ้ ยอิจฉาจังเลยนะ
เปล่าสามร้อย
เราต้องทำบุญเยอะๆนะ
เดี๋ยวลูกน้องว่าเพื่อผมไม่ได้ทำให้ฟรีเบียร์สามขวด
ว้าย ให้คนละสองทีอ่ะ
ตอนเย็นตอนเย็น
ให้สองที
ให้ตอบดีด้วย ซื้อน้ำห้าบาทในกล่องใส่เก็บเนี่ยห้าบาท บอกน้ำไม่หน่อยห้าบาท
ไม่เป็นไร
เฮ้ยน้ำคิดเหมือนกันไม่ได้เราซื้อซื้อดีกว่าไม่ได้ไม่ต้องซื้อของไอ้นี่เรา
เบมีผัวเป็นพม่า
น้ำเปล่าน้ำเปล่าน่ะ
เอาครบกันนะ
กองแต่น้ำประปา
ผัวเจ๊คนไหนมันเยอะจัง <laughs> ผัว ผัวเบียร์คนไหนผัวเบียร์ทุกคนเลยค่ะ ยกเว้นคุณน้าเสื้อเทาเป็นแฟนเจ้าของตลาดไม่ใช่ผัวเบียร์ <laughs> อันนั้นก็คือผัวเจ้าของตลาดค่ะเรายุ่งกันไม่ได้ค่ะ
เลยโอ้
<laughs> เจ้าของตลาดมาติดป้ายให้
แทนลูกน้องมาช่วยด้วย
<laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ เบย์จะเรียกลูกค้าให้มาตลาดนี้เยอะที่สุดเลยค่ะเท่าที่จะโกยมาได้ค่ะ
ก่อนนะ ยังไม่รู้จักน้องเบียร์พอได้ยินข่าวว่าเขาร้ายร้ายอุ้ยพอมาบอกจะดีดี
ไม่หมายหมายของเขาเขาปากร้าย เป็นคนปากร้ายๆเป็นอย่างนั้นคือแบบมาเป็นคนตรงๆอืม
เออเป็นคนโต
อืมเป็นคนตรงๆ
พอมาเจออุ้ยคนน่ารักอ่ะ
ทำไมกล้องมัวมัวเจ๊เบลืมเช็ดค่ะ
ก่อนเราไม่รู้จักได้ยินจากคนอื่น
ก็ต้องสัมผัสเองไง
ก็ก็มาขายก่อนมาขายสามปีไม่เคยเจ้าไม่เคยเจอเจ้าของเลยไง
อะไรอีพี่หนึ่ง
แกก็น่ารักดี แกเป็นคนตรงไง
เหมือนกันมันเหมือนกันร้านนู้นไหม
ใช่
ร้านนู้นคนละอย่างใช่ไหม
ร้านพี่แมวร้านพี่แมวเขาจะเป็นยำแบบ ยำยำอะไรแบบยำแบบ clean clean ยำแบบดัดจริตดัดจริตอะไรแบบเนี้ยเราจะเรียกใดดีว่ายำแบบยำแบบ clean clean ยำแบบ มันไม่ใช่ยำไฮโซหรอกมันเป็นยำแบบเพื่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเบียร์เพื่อยำเพื่อแก้มเหล้า <laughs> ของเบียร์คือมันยำแบบ
แก้มเหล้าเหรอ
เออของเบียร์มันเน้นแบบว่ารสชาติแบบ ชำอุราไปนี้ เปิดวันไหนครับเบียร์ว่าน่าจะพรุ่งนี้แหละค่ะวันนี้แหละดูไม่เสร็จง่าย <laughs> อืม ไอ้นั่นก็ไม่เสร็จ ต้องถวายตัวตอบแทนที่เขามาช่วยค่ะอันนี้ผัวคนที่ร้อยยี่สิบแปดอยู่ด้านหลังค่ะ ผัวขายซูชิค่ะ <laughs> ผัวเยอะมาก
ที่เหล็กบินมาทางไหนไปออกนอกก่อน
ขอพิกัดด้วยนะคะอยู่ตลาดทางรถไฟค่ะอยู่อาคารอาคารห้าใช่ไหมของเราอาคารห้าอยู่อาคารห้าค่ะของเบียร์ติดอยู่กับร้านเจ๊เบียร์ติดอยู่กับออฟฟิศเลยค่ะ
food court food court
เอออยู่ food court อะค่ะอยู่ในศูนย์อาหารนะเดินเดินมาก็เจอค่ะ ถ้าผัวพม่าอยากให้เจ๊ระวังเรื่องโควิดด้วยนะคะไม่เป็นไรค่ะก่อนจะเป็นโควิดมันไว้ก่อนค่ะช่างแม่มันเถอะ โควิดก็ส่วนโควิดมันก็ส่วนมันเอามันไว้ก่อนโควิดช่างมันค่ะ
เดี๋ยวใส่เรา
เอางั้นเลยนะ
แต่เราภูมิใจนะพอเราเป็นโควิดปุ๊บเรามันก่อนไง
โอ้เป็นติดไฟ ติดเก่านั่นแหละ ถ้ากระติกสี่เหลี่ยมแล้วมันมันหมดหมดไปแล้วหมดตะวาไปแล้วมันหลายปีแล้วกระติกสี่เหลี่ยมสี่ปีห้าปีแล้ว
ไม่ได้ละ ได้ไหมเนี่ย
ว่า
เอาใหม่ดิ
ของเราแล้วมาโชว์ว่า
ไม่ได้ขีดไว้ เอา ตั้งไม่ขีดเก่า
ของเราแน่นอนของเราแน่นอน
ลูกกระตาไม่แล้วเด็ก ใช่ไหม ลงมา ไม่จำเป็น
เจ๊มันไปเลย อะไรของพี่หนึ่งก็ได้มันเป็นอะไรบ้าง อีเจ๊กูยังไม่ได้ไปชนเลยมาประจวบอีกแล้วไกลกว่าเดิมอีกกูจะได้แดกไหมทีนี้ <laughs> ที่ชลบุรีก็ยังไปค่ะได้
ไปไหนอมตะนครเหรอ
ฮะ ไปไหนไปชลบุรี
อมตะนครเหรอ
อ่าไม่ได้อยู่อมตะนครอยู่แหลมฉบัง
อยู่ไหนวางใช่ไหม อยู่ในเกลือ
อยู่ไม่ได้อยู่ในเกลืออยู่อยู่ตรงติดไอ้ติดสุขุมวิทเลยอยู่ติดกับเส้นสุขุมวิทเลย ตรงนั้นผู้ชายเยอะมากแหลมฉบังผู้ชายเยอะมากแล้ว
ผมเมื่อก่อนผมก็อยู่อยู่ได้เจ็ดปีอยู่อมตะนครแปดเจ็ดปี
โรงงานเยอะมากเลยแล้วคนเยอะเยอะ
ผมอยู่ในอมตะนครนะเจ็ดปี ขายยางด้วยเลยนะ
ใช่แล้วผู้ชายผู้ชายเยอะแล้วเบียร์กลัวผู้ชายเยอะเบียร์กลัวมากไปไม่กล้าอยู่ไปเลยกลับบ้านเบียร์กลัวผู้ชายที่ชลบุรีเบียร์อ้าย
ผู้ชายโรงงานทั้งนั้น
ย้อนเบียร์กลัว อยู่ไม่ได้เบียร์กลัวโดนข่มขืน
มีเหล็กอยู่ข้างในเปล่า
อย่าเมานะเจ๊ขายยำ <laughs> อย่าเมาวะ
เขาสว่างเขาดอกสว่าง
เมื่อไหร่ก็จะติดเสร็จ
อะไรเอายังไม่ตั้งร้านจะกินกันแล้วโอ้โหเนี่ย
รวยๆสู้ๆเดี๋ยวอีเจไปหาเดี๋ยวเดี๋ยวอีเจจะหาเวลาไปได้เลยเจมีร้านค้าหลายร้านคือเจมาสมมติเจมาเนี่ยมานั่งได้เลยมานั่งได้ตลอดเลยค่ะเจค่ะเวลามานั่งกินคงกินข้าวอะไรเงี้ยมาสั่งยำหนูแล้วก็สั่งมีน้ำมีข้าวมันไก่อะไรสักกระเบือเรือรบมาแหละเนี่ยมีพ่อค้าเอาเอาชูชูชูพ่อค้าก็แดก
ลูกค้ารอแล้ว หน้าตาดีด้วย
พ่อค้าก็กินได้นะ แต่ดูเมียเขาด้วยนะ
อ๋ออันนี้แค่พอแล้วดีกว่า
สวัสดีค่ะน้อง น้องไปไหนคะ น้องไปไหนลูก น้อง น้อง <laughs> น้องเสื้อน้ำเงินหุ่นมันได้ อุ้ยตุดแน่น จุ๊บเปาะมากอีดอก
อยู่แถวนี้เด็กใจแตก
<laughs> อยู่แถวนี้เด็กใจแตกมาก เบียร์เป็นคนแบบเบียร์เรียบร้อยเบียร์ล้อเล่นไปงั้นแล้วค่ะถามว่าเบียร์เอาไหม
เอาค่ะ
เอาค่ะ <laughs> เอาค่ะ ร้านเล็กๆพอน่ารักน่ารัก เด็กก็ไม่เว้นเนอะ อืมได้แล้ว ช่วงโควิดแดกๆไปก่อน ขายไหมคะวันนี้ไม่ได้ขายค่ะ อะไรยังไม่เสร็จสักอย่างถาดถาดอาหารทะเลก็ไม่เสร็จเสร็จห้าโมงเย็นตลาดปิดสองทุ่มกูขายใคร <laughs> กว่าจะจัดร้านเสร็จอีเบียกว่าจะเลี้ยงปูกว่าจะละเมียดกว่าจะหั่นนั่นสับนี่ ตลาดปิดอีเบียพร้อมขาย <laughs>
เขาเปิดไฟไว้ให้โต้รุ่งโต้รุ่ง
เออ พอตลาดปิดอ้าวเจ๊เบียร์จัดร้านเสร็จแล้วค่ะสรุปอีดอกจัดเสร็จเก็บเลย <laughs> จะไปไหนอะทำไมเดินหนีอะ
เดินอ้อมด้วย
ไปไหน ไปไหนอะ ไปไหนมาเดินไปไหนมาแล้วขาเป็นอะไรเจ็บมาไปโดนอะไรมาขาถึงเจ็บเจ็บเพราะอะไร
ขาไม่เจ็บเจ็บหัวเข่า
<laughs> แหลมฉบังไม่เจอแม่ล่าสุดแม่มาอยู่แม่มาประจวบ วิธีแม่มึงเจ๊มาประจวบ ได้แล้วทีนี้ไม่เป็นร้านทีนี้ไม่ไม่เป็นป้ายก๋วยเตี๋ยวแล้วนะเธอ เป็นป้ายขายยำแล้วนะ ทีนี้ใครถามกูขายก๋วยเตี๋ยวดูเอาอย่างดีดีให้
ที่ร้านอิสลาม จำไม่ร้านอิสลามไม่ได้ขาย ว่าเมื่อกี้ว่าร้านอิสลามไม่ได้ขายอะอยู่นี่ อ๋อนี่เจ๊เบียร์
เด็กเดินอ้อม เด็กกลัวกระเทยเดินอ้อมนี่น้อง แม่ขายยำแล้ว คิดว่าขายก๋วยเตี๋ยว อีดอก อีแฟร์แล้วมึงไม่ขายของแล้ววันเนี้ยอืมอีแฟร์มึงขายยำหรือเปล่าวันนี้ ขายอยู่ตลาดรถไฟใช่ไหมคะ ใช่ค่ะลูกค้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าขาแต่วันนี้น่าจะไม่ได้ขายค่ะ เพราะว่าอะไรยังไม่เสร็จเลยค่ะ แลดูว่ากระเทยน่าจะกลับไปนอนแพ้แวดอยู่บ้านก่อนค่ะ หนึ่งวันนะคะ
คนทำคนเดียวกันแน่นอนเลยสองป้ายเนี่ย
พรุ่ง นั่นเหรอ
เออสองร้านเนี่ย
ทำร้านพี่ยอดเนี่ย ร้านพี่ยอดทำยอดทำป้ายเนี่ย ขายเมื่อไหร่คะพรุ่งนี้จ้าลูกค้าค่ะวันนี้อะไรก็ยังไม่เสร็จเลยค่ะป้ายเพิ่งเสร็จวันนี้แล้วก็ถาดของทะเลได้ตอนห้าโมงเย็นค่ะ <laughs> น่าจะได้ขายพรุ่งนี้ค่ะ กล้วยท่าน
ไฟดับ ไม่ต้องมีนะ ไฟดับอ่ะ
อืมโอเคเลิศ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ได้แล้ว ขอบคุณมากเลยค่ะอันนี้คนจะได้ไม่ต้องมาถามแล้วว่าขายก๋วยเตี๋ยวเมื่อไหร่ <laughs> คนถามว่าขายก๋วยเตี๋ยวเมื่อไหร่
ว่ามานั่งแต่งตัวสวยอยู่ตรงนี้มีใครรู้
อ้าวเสร็จแล้ว
อ๋อเพื่อนเก่า
ร้านแหลมฉบังราคาก็ขายปกตินี่คะจะถามอะไรนักหนาคะถามเอาประเด็นอะไรคะถามเอาดราม่าอะไรคะดิฉันยังได้เงินเดือนใช้อยู่กับฝั่งสาขาชลบุรีอยู่ค่ะโอเคไหม ได้สวยงามนะพอดีเลยนะจุ๋ม
แหมพวกมึงไม่เดือดร้อนนะ
นี่แหละก็เดี๋ยวเดี๋ยวเบียร์เบียร์เอากาวสองหน้ามาติดของเบียร์ตรงนี้อีกหนึ่งอัน นี่ ไม่ไม่ไม่จะได้ไม่วุ่นวายกับฝั่งใคร นี่นะมันพอดีเลย เป๊ะเลยปัว อย่างนี้ ส่วนตรงนี้ก็เอาไว้ให้ลูกค้าสั่ง เอาไว้ลูกค้าสั่ง หรือว่าบางทีก็เอาไว้จำว่าราคากูเท่าไหร่บ้างว่าบางทีกูลืม <laughs> บางทีกูตั้งราคาแล้วกูลืมว่ากูตั้งราคาเท่าไหร่ <laughs> เอาไว้ติดข้างในว่าอ๋อเออกูตั้งราคาเท่านี้นะ
เดี๋ยวคิดผิดคิดถูกอ่ะ
ฮะ ใช่คิดผิดคิดถูกคิดคิดขาดไม่ได้คิดเกินนะคิดขาด อ๋อ ไลฟ์สดอย่างเงี้ยบอกเลยว่าเราสวยมากแสงมันได้เนาะ ไม่ต้องกลัวเลย
แต่งตามาก่อนแล้วค่อยไลฟ์สด
ใช่ทุกคนชินแล้ว ทุกคนชินแล้วกับการที่เบียร์ไม่แต่งหน้าเนี่ย เอาไหมโอ้ยสวยเสร็จแล้วกลับบ้าน เสร็จแล้วสวยงาม สวยงามมากไฟสวยมากอะไรอย่างนี้เราดูตัวเราดูแบบผิวขาวมาก พอดูในนี้แล้วดูหลอก เราดอกตาทุกคนได้ไงมันทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราสวยอะไรอย่างเงี้ย <coughs> เดี๋ยวข้างๆนี้เดี๋ยวเราจะมาติดผนังแบบที่แขวนใหญ่ไปจะเอาแบบที่ชั้นวาง จะได้แบบวางเป็นชั้นชั้นชั้นได้ ติดผนังให้หมดเอาไปที่วางของ พื้นที่เล็กๆพื้นที่เล็กๆแต่เราต้องใช้สอยให้หมด
ทุบทุบไปข้อก็ได้
<laughs> บอกออฟฟิศออกไปไปจะขายในออฟฟิศ ไปละค่ะทุกคนค่ะ
ตัวมันดีไหมบ้าง